อ่ะกราบ อ่ะไหวพระพร้อมกันมา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสัมพุทธัสสะสาธุสาธุ อัคคีทีคังหูพังสิเนทตวาสิทธิกปโกติโยปิลุปโปมหาปัญโย ทะเลนโตปิติกะเตยังนิพานังปรมังสุขัง สาธุตบุชาเตชวันตาธัมมบูชาปัญญวันตาสังฆบุตตาโภตา ยังยังธนาปะทังยาตินิคเมรัสธานิโยสัพติโตโหติ สัพโสถีภวันตุโนสาธุ อ่ะการคารวะก็ตั้งใจฟังเด้อบัด ตั้งใจฟังตั้งใจ ดีๆเพราะว่าเฮาบ่ ว่าเด่นในเฮาตั้งเฮาขอคารวะขอขอขอขมา นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอกาสาโอกาสาพุงขาทั้งหลายทั้งยิงสายน้องเท้าฝูงเบาและฝูงสาวฝูงเอาและพ่อแม่ ฝูงเฒ่าแก่และลุงตากับทั้งสมนาและตัวยกาตัวนนามูเสียที กับทั้งผู้โลหิตอาจารย์พร้อมพร้อมมีใจอ่อนน้อมในถ้ำบางพองมีมือถือกันคำตามแต่หามาได้บางพอง มีมือถือดอกไม้และธูปเทียนในเสถียรสมชื่น ย่อยืนออกมามีทั้งกีฬาและแมงหมากหลายผักหอมหมูอาหาร มีของหวานเป็นข้าวตับต่อเท่าข้าวต้มและขนม มีทั้งข้าวมาทูปายาตข้าวป่าและข้าวมันสับประสันปิงกี หมกมอกมีลาบและแกงเป็นของแพงอันแสบซอยและเพิ่งใจ ตามใจใสตกแต่งแล้วจึงย่อมาถวายบูชาเชิญแก่แก่พระแก้วสามประการในสถานของเกต พาวายเจ้ากูตนวิเศษก็หักแล้วบอละบวนพุงขาทั้งหลาย พามวนเอามายังเครื่องปฏิบัติบูชาและอามิตรบูชา ทั้งภายในและภายนอกมีกอตอกดอกไม้และทุกเทียน มาผู้เลื่อนพำปอมพุงขานอมมานา พุงขานอมนามัสการอธิษฐานใส่ขันตั้งไว้เป็นหาโกธาตเป็นพร ปาธมาโกธาตอันถวนหนึ่งนั้นพุงขาทั้งหลาย ขอถวายสมมาบูชาแก่พระสัพพัญญูเจ้าเป็นเขาเป็นเอกบ่มีสองตุติยาโกธาตอันถวนสองนั้นพุงขาทั้งหลายขอถวายสมมาบูชาแก่ พระธรรมเจ้าอันงามตติยาโกธาตอันถวนสามนั้นพุงขาทั้งหลาย ขอถวายสมมาบูชาแก่พระสงฆ์เจ้าตนทะลงศีลอันถวนที่ จาตุทาโกธาตอันทนที่นั่นพุงขาทั้งหลาย ขอถวายสมมาบูชาแก่ พระธรรมเจดีย์บริโภคเจดีย์กับทั้งพระศรีมหาโพธิ์และพระพุทธรูปหูพระพุทธเจ้าอันเป็นอุเทศสีเจดีย์ตนทะแหลงลาปัญจมาโกธาน อันทวนหานันพุงขาทั้งหลาย ขอถวายสมมาบูชาแก่ เทพบุตรเทพดาพญาอินทร์พญาพรหม พญายมราชกับทางท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นางเมขลานางธรณีสูตรเป็นเขาอันเป็นเจ้าพระสุธา ฝูงขาทั้งหลายบ่อาจจะคัลนาลำดับเลี่ยนกันมายังโทษอันเป็นเขา ตราบต่อเท่าบัดนี้ก็ดีโทษเกิดแต่กายทวาร วาจีทวารมโนทวารนั่นเป็นวิถีกิจหลอนว่าได้หลงผิดพังผาดบ่สลาดในทำนองของธรรมคิดว่าบ่เป็นกรรมและมีโทษขอแก่พันเป็นเจ้าจงโปรด เห็นดูก่อนหน้าขออย่าได้เป็นโทษาโทษตองขออย่าได้เป็นบาปของในวัฏฏะสงสารก็ข้าเถิน ประการหนึ่งคุ้งขาทั้งหลายทั้งยิ่งชายน้อยใหญ่ ผู้ใดมาฟังเทศก็ดีผู้บ่ใดมาฟังเทศก็ดีผู้อยู่เฮือนหนึ่งเขาก็ดีผู้อื่นฝ่อของท่านก็ดีผู้ไหวปานไปสู่โลกเบื้องหน้าก็ดี หลอนว่าได้กระทำผิดไว้แต่ก่อนจักเป็นบาปหอนบ่สุขี ขอแก่พระมุนีตนอยู่เก่าผู้เป็นเจ้าแห่งพ้องธรรม จงนำโทษแห่งคนทั้งหลายผุงนี้มาตั้งไว้ซ่องนาแล้วแล้วให้อาแล้วแล้วแล้วให้อโหสิกรรมนำเสียจากสักขาวรณะและมัคคาวรณะ ทำกรรมมันจะคล้องขึ้นเมื่อมังฝ่ากรรมมันจะขาบ่ให้ได้หนีเลือพานก็ขาเทิน ประการหนึ่งคุ้งขาทั้งหลาย ยามเมื่อเข้ามาในอำในอาห้ามยามเทศร้อนว่าได้ละนมเข้าในเขตร้อนว่าได้เหตุเพียเหตุเพศเพียงมากกายร้อนว่าได้ทมน้ำลายและน้ำมากร้อนว่าได้ขากเสลือดอันบดีร้อนว่าได้มีขี้หมูกมาสั่ง ร้อนว่าได้นั่งขัดสมาธิฟังธรรมร้อนว่าได้กระทำการเกาหัว ให้ผมล้นร้อนว่าได้เหยียบมนเข้ามาติดบาทาเข้ามาในคงเขตท่านเจ้ากูตนวิเศษยังเทศนา หลอนว่าได้อยากจ่าและลำชูหลอนว่าได้เปิดจูและเผยนม หลอนว่าได้เหยียดผมและเหยียดเนื้อหลอนว่าได้เพียงเสียแพ้สบายเป็นของสุดวิสัยและมีโทษขอแก่พระเป็นเจ้าจงโปรดเอ็นดู กูนาขออย่าได้เป็นโทษสาโทษตองขออย่าได้เป็นบาปของในวัฏสงสารก็ข้าเถิน ประการหนึ่งพุงขาทั้งหลายยามเมื่อตกแต่งทาน มีเครื่องหวานและเครื่องสมมีเครื่องต้มและเครื่องแกงหลอนว่ามีมดดำมดแดงตกใส่หลอนว่าได้ใส่บาตรมีเส้นผมเป็นความบ่เหมาะสมยำใจมีพุ่นไงเปียวปิวไป เป็นของสุดวิสัยบ่หูเมือคิดว่าเสียแก่แล้วจึงนำมาถวายบูชาเช่นแก่แก่พระแก้วสามประการในสถานของเกตถวายเจ้ากูตนวิเศษต้องทำขอเจ้ากู จงนำโทษแห่งคนทั้งหลายพวกนี้มาตั้งไว้ต้องนาแล้วแลให้อโหสิกรรมก่อข้าเตือน ประการหนึ่งพุงขาทั้งหลายยามเมื่อตกแต่งทาน หลอนว่ามีลูกหลานและน้อยอ่อนมากินก้อนซิมดูหลอนว่าลืมล่างผู้และน้อยหมากหลอนว่าได้ออกปาก แล้วเราลืมเสียสองพ่อเมียมาเจียดเฉียดยึดใจเดียดน้ำเมื่อตกแต่งทาน หลอนว่าได้อุ้มลูกหลานเข้ามาใส่ในคงเขตได้กินของเจ้ากูตนวิเศษลืมเค้นได้กินของเว้นลืมบอกหลอนว่าได้หยอกเจ้ากูตนมีศีล คิดว่าใจยินดีดอมสวยโทษหลอนว่าได้ปากโพดเจรจาหลอนว่าได้สยานอนในเขตลาบลืมเพศย่ามเมื่อฟังธรรมมันเป็นความบ่ยำและประมาท หลอนว่าได้นั่งสาดเบียดเนื่องซ้อนหลอนว่าได้พิงหมอนที่เจ้ากูเอาเทิงขางหลอนว่าได้ขี่สั่งมาและงวควายเข้ามาในอาหามยำเทศอันเจ้ากูตนวิเศษยังเทศนา หลอนว่าได้คาลาหานินทา พระภิกษุสงฆ์และพระพุทธรูปผู้พระพุทธเจ้าว่าบ่ดีบ่งามองค์สามนั่นยังสูงสังน้อยองค์หน่อยนั่นยังต่ำพอปานกลางองค์กลางดันน้าบางสอยโสดองค์ใหญ่นั่นนักโพดบ่เสมอกัน สังสารตนังพุงขาหลายเที่ยวไปมาทุกคำเจ้าได้เห็นพระสงฆ์เจ้ายังนอนบ่ทันตื่นใจบ่ซื่นง่วงนอนใจวิวรณ์จิตเขียดขออย่าได้เป็นบาเบือนในวัฏฏะสงสารก็กระเทินปากกันนุ่งพุงขาทั้งหลาย ทั้งยิ่งซ้ายและเด็กหน่อยดันก็หอยติดเข้ามากับลุงตาพ่อแม่ เขานั้นได้แต่และเหรียญและพระที่บางพองได้ตีขี้หิงและสับคางบางพองนอนปั๊บเปียพอมันห่อนบางพองได้ไม่ นอนพับเปียพอมันห่อนบางพองได้แม่คอนแล้วไล่ตีกันโลทันตาห้องไห้จับได้ไหมแล้วควงไปมาตามภาษาเด็กหน่อยบางพองยังได้ให้หน่อยกินนมบางพองกินขนมยังฟังเทศบางพองได้ปิดพองแผดและบุกผาบางพองได้ปิดผลพลาและมีม่วงบางพองเล่นเตียนตวงหยอกไล่กันเสียงหนึ่งนั่นทุกทีบ่ถนัดถนี้ยามเมื่อฟังธรรมมันเป็นความบ่ยำและประมาทขอเจ้ากูตนงานจงได้โปรดเอ็นดูกูนาขออย่าได้เป็นโทสะโทษตองขออย่าได้เป็นบาปของในวัฏสงสารก็กระเทิน ประการหนึ่งพุงขาทั้งหลายตั้งตายาย พ่อแม่เฒ่าแก่และลุงตาส่วนกันมาฟังเทศเพื่ออยากหูแกงเหือดเมืองสวรรค์และเมืองนิรพานฟังเหิงนานเลยมีอาการหนักเหนื่อย ลังคนนั่นอยากเหยียดแข้งเลียเหยียดขาเที่ยวไปมากะเว้าย่ำเมื่อพระสงฆ์เจ้ายังเทศนาธรรม บ่จำนำเบาหูตั้งต่อลังคนนั่นคือต่อบานและทั้งเฮือนใจบิดเบียนโลจีขานขึ้นเมียบานเสียจำเราวมา สารวนนำภรรยาและลูกเต่าบางพ้องได้กินเหล้าและสุรา บางพ้องมัวเมาตาเพื่อนๆคิดว่าแม่นของมุนซืนจึงได้แจกยายหลอนว่ามันมีกินอายมาเท่าถูกพระสงฆ์เจ้าตนทรงธรรมขอเจ้ากูจงนำโทษแทงคนทั้งหลายฝูงนี้มาตั้งไว้ซ่องนา แล้วแล้วแล้วให้โอไออโหสิกรรมก็ขาเทิน แล้วแล้วให้อโหสิกรรมทุกตนทุกคน ทุกปีทุกเดือนทุกวันทุกยาม ตราบต่อเท่าคุ้งขาพระเจ้าให้ได้เข้าสู่นิพพานทุกตนทุกคนก็ขาเทิน อ่ะวันเด้อบัดอย่าพอจุกจอยลุกอย่าไหวอ่ะวันเด้อบัดอาจริเย ปมาเทนะ ทะวาลตเย นากัตตัง สัพพังอปลาทังขมาตุโนพันเต อจริเย ปมาเทนะ ทะวาลตเย นากัตตังสัพพังอปลาทังขมาตุโนพันเต รัตนะตเย ปมาเทนะ ทะวาลตเย นากัตตัง สัพพังอปลาทังขมาตุโนพันเตไปสุข
สัพพังโทสังขมามะสัพพังโทสังขมามะ สัพพังโทสังขมามะอหังขมามิ ตุมเมหิตยาปิเมขมิตตพัง
กุกาสะอหังขมามิพันเต อ่ะ ไหว้พระพงมันได้วะ
เอารับพรซะก่อนยังไหว้พระบอกก็ดี รับพรพรมน้ำมนต์ซะก่อน เอาบาดนี้ เตรียมรับพรเด้อ ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังวติตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนโรโสยะถามณิโชติระโสยะถา อาจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขีติ ขายุโกภวะอภิวาท สีลิสานิจังวุ ธาปะ ยกยก แนวพน้ำมนต์ อาร ธรรมาวะ ทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏโกธนะ โกสิริวัฏโกยสวัฏโกภ วัฏโก วันวัฏโก สุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุขโรคภยาเวลาโสกาสะตุจุปัฏฐวา อเนก อันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิทานัง พังสวัสดีภะคะยังสุขะพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตา สาวจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังพลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภ ตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสัพ พานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต